ไปกินข้าวด้งตามแม่ชมกันค่ะ
กิน
ตามแม่ตุ๊กไปแล้วก็ขอกินตามแม่ชมบ้าง แพงขึ้นมาไม่หน่อย แพงขึ้นมาเยอะเลย เพราะว่ากินถึงญี่ปุ่น ร้านตั้งอยู่ในตลาดปลาซึกิจิที่โตเกียว ภาพโฆษณาหน้าร้านคือมันชวนมากอะมันแบบดึงแขนเวอร์ บรรยากาศในร้านคือดูอบอุ่นใกล้ชิด ด้วยความโชคดีรอคิวไม่นานก็ได้เข้ามาแล้ว การจัดเรียงวัตถุดิบคือคือเป๊ะมากคุณเชฟ
และแล้วเมนูที่เราสั่งก็มาแล้วจ้า
มันแบบคือน่ากินมากๆอะ คือเราตั้งใจมาลองกินอูนิร้านนี้โดยเฉพาะเลย บอกเลยว่าเหมือนจะละลายในปากรสชาติดีมาก ส่วนปลาเนี่ยค่อนข้างชิ้นใหญ่แล้วก็สดนะสำหรับเรา กินคู่กับข้าวญี่ปุ่นเขาแล้วคือดี ส่วนอิคุระนั้นไม่ต้องพูดถึงแตกฉ่ำโป๊ะในปาก บอกตามตรงคือราคาร้านเนี้ยค่อนข้างสูงสำหรับเรา แต่เอาจริงคือไม่ได้รู้สึกเสียดายเงินเลย เมื่อเทียบกับแบบคุณภาพอาหารที่ได้ลองชิมอ่ะ นี่จะเอาสาหร่ายที่เขาให้มาหนึ่งแผ่นถ้วนในชามเนี่ยมาห่อกิน ใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปแล้วอ้ำเป็นคำที่อร่อยที่สุด เป็นมื้อที่สุขที่สุดค่ะ สัญญากับตัวเองเลยว่ารอบหน้าจะเก็บเงินมาเที่ยวโตเกียวเพื่อมากินร้านนี้อีก มันอร่อยยันน้ำซุปเขาน่ะ และเหมือนกับว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที เห็นชามเขาให้มาแบบว่าตื้นๆนึกว่าจะข้าวไม่เยอะ แต่กินข้าวไม่หมดจ้ะ อิ่มมาก เพราะฉันเอาท้องไปกินกลับหมด enjoy สุดๆ แม่ ถ้ามีโอกาสได้มาญี่ปุ่นมาค่ะ มาลองกิน สักครั้งในชีวิตก็ยังดี